มาหาข้า นางประหลาดใจที่พบว่าข้าไม่เพียงกินจุขึ้น แต่ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นมาก ยังฝึกวรยุทธ์ด้วย กินข้าวเสร็จนางก็ยุ่งกับการซักผ้าที่ลานบ้าน ข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ ได้แต่ยืนอยู่ข้างๆ ซาบซึ้งกับชีวิตที่เรียบง่ายและอบอุ่นเช่นนี้ ตกกลางคืน นางยกน้ำร้อนมาอยากจะอาบน้ำให้ข้า นี่เป็นนิสัยตั้งแต่เด็ก แม้ส่วนสำคัญจะทำเอง แต่โตขนาดนี้แล้วก็ยังรู้สึกเขินอยู่ดี เห็นสายตาที่น้อยใจของนาง ข้าก็ไม่กล้าปฏิเสธ ได้แต่พูดว่างั้นก็เหมือนเมื่อก่อนช่วยขัดหลังให้ข้าหน่อยนะ นางขัดหลังให้ข้าไปพลางพูดไป เมื่อก่อนเจ้าไม่เคยใส่ใจเรื่องพวกนี้เลย เจ้าโตแล้วถึงพี่จะเป็นพี่สาวของเจ้า แต่เราก็เป็นชายหญิงที่แตกต่างกัน มือนางลูบไล้บนหลังข้า พลางทึ่งว่าร่างกายข้าแข็งแรงกว่าเดิมมาก แล้วยังบอกว่าผิวข้าเนียนขึ้น ข้ารีบเตือนนางว่าอย่าลูบมั่ว ขัดแค่หลังก็พอแล้ว ไม่คิดว่านางจะเสนอให้ข้าช่วยนางอาบน้ำ แล้วยังบอกว่าตั้งแต่5 ปีก่อน ที่พ่อไม่ให้ข้าขัดหลังให้นางอีก นางก็ไม่ได้ขัดอีกเลย ได้ยินดังนั้นข้าก็ปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เพื่อเบี่ยงเบนประเด็น ข้าหยิบยาเม็ดหลอมกับยาเม็ดหนึ่งให้นาง นางกลับสนใจที่มาของยาเม็ดนี้ อย่างไรเสียด้วยรายได้เดือนละ100อีแปะของข้า ยาเม็ดเดียวก็ต้องเก็บเงินถึง100 วัน ข้าพูดส่งว่าเก็บได้แล้วเร่งให้นางรีบกิน คืนนี้เราแยกกันนอนดีกว่า ตอนนี้ข้าเสนอขึ้น ตั้งแต่เด็กจนโตเราก็นอนด้วยกันมาตลอด แต่ตอนนี้ข้าไม่กล้าจริงๆ ที่จะนอนกับคนสวยขนาดนี้ ไม่คิดว่าพอพูดคำนี้ออกไป นางก็ไม่พอใจทันทีแล้วถามว่า เรานอนด้วยกันมา25 ปีแล้ว เจ้าจะแยกกันนอนเหรอ ข้าพยายามอธิบาย ว่าเราโตกันแล้ว ต่อไปนางยังต้องแต่งงาน แต่สองคำว่าแต่งงาน ดูเหมือนจะไปสะกิดแผลใจของนาง ทำให้ข้าตกใจรีบใส่เสื้อผ้าวิ่งกลับห้อง ข้าคิดว่านางจะไปนอนห้องพ่อแม่ รอนานก็ไม่เห็นมีวี่แวว ทันทีที่ข้าถอนหายใจโล่งงอก ผ้าห่มก็ถูกเปิดขึ้น ร่างอุ่นๆก็แนบชิดเข้ามา พี่มาทำไม ข้าถามอย่างจนปัญญา นางหันหลังให้ข้านอนลงแล้วใช้ น้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติพูดว่า นี่เป็นห้องที่นางนอนมา25 ปีแล้ว ได้ยินดังนั้นข้ากำลังจะลุกขึ้นก็ถูกนางรั้งไว้แน่น ครึ่งตัวของนางทับอยู่บนตัวข้า หยิกคางข้าบังคับให้ข้ามองนาง สารภาพมาซะ เจ้าไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นมาใช่ไหม ข้าใจไม่ดีแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง แต่นางสังเกตเห็นความผิดปกติตั้งแต่ ตอนอาบน้ำให้ข้าแล้ว มองดูดวงตาที่แดงก่ำเล็กน้อยของนาง ความรู้สึกผิดในใจของข้ายิ่งลึกซึ้งขึ้น มันเป็นใครข้าจะฆ่ามัน นางขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพูด ตอนนี้ข้าถึงได้รู้ว่านางโกรธแค่ไหน มองดูสายตาที่โกรธเกรี้ยวของนาง ข้าได้แต่ต้องยอมรับ เล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับพระสนมเหลียนให้นางฟัง ไม่คิดว่านางจะยิ่งโกรธขึ้นไปอีก นางนอนหงายมองเพดาน พูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าเป็นน้องชายของข้า ทุกอย่างของเจ้าเป็นของข้า ถ้าเจ้าถูกนางล่อลวงไป เจ้าก็จะไม่กลับมา ไม่นอนกับข้า ไม่กินข้าวที่ข้าทำ เจ้าจะไปแต่งงานมีลูกกับนาง ส่วนข้าก็ทำได้แค่แก่ตายอย่างโดดเดี่ยวในบ้านหลังนี้ พูดจบในตาของนางก็แดงก่ำ ข้ารีบเช็ดน้ำตาให้นางแล้วปลอบว่า ข้าไม่มีวันทิ้งพี่ไปแน่นอน เรื่องกับพระสนหยาง ข้าทำไปเพื่อเอาชีวิตรอด ไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลย นางฟังแล้วถึงได้สงบลง สักพักก็กระซิบถามข้าว่าสบายไหม ข้ารีบเบี่ยงเบนประเด็น ถามนางว่าสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของข้าได้อย่างไร นางบอกว่าเมื่อก่อนข้าไม่เข้าใจเรื่องเพศเลย แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเข้าใจดี ได้ยินดังนั้นข้าก็อดทึ่งไม่ได้ สัญชาตญาณของผู้หญิงช่างน่ากลัวจริงๆ ทำให้ข้ารู้สึกเหมือนทำอะไรผิดไป แต่นางก็ยังไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆและซักไซหนึ่งคือตอบว่าสบาย จะได้รับเนตรดาราจันทรา ผลลัพธ์ไม่ทราบสองคือตอบว่าไม่สบาย จะได้รับเงิน 1,000 อีแปะผลลัพธ์ไม่ทราบ ตัวเลือกของระบบทำให้ข้าสับสนเล็กน้อย ได้แต่ตอบส่งๆไปว่าก็สบายดี ไม่คิดว่านางจะยิ่งขยับเข้ามาใกล้ แล้วถามอย่างอ่อนโยนว่าเป็นความรู้สึกแบบไหน ข้ารีบแกล้งทำเป็นนอนกรน เรื่องแบบนี้พูดต่อไม่สะดวกจริงๆ นางเห็นดังนั้นก็คือเบาๆแล้วหันหลังไปนอน รอจนนางหลับสนิทข้าถึงค่อยๆลืมตาขึ้น ทันใดนั้นก็พบว่า ในดวงตาของข้ามีพลังอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ นี่คงจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเนตรดาราจันทรา เช้าวันรุ่งขึ้น นางก็ตื่นมาทำธุระ บนโต๊ะมีน้ำร้อน ชาและบะหมี่กับเกี๊ยวหอมกรุ่น เห็นทั้งหมดนี้ ข้าอยากจะใช้ชีวิต อย่างสงบสุขกับนางต่อไป น่าเสียดายที่ภายใต้การกดขี่ของฮองเฮาและพระสนมเหลียน ข้าไม่กล้าออกจากพื้นที่นั้นเลย ก่อนไปข้าให้เงินนาง100อีแปะ แต่นางเก็บไว้แค่10อีแปะ บอกว่าข้ายังต้องจัดการความสัมพันธ์ในวัง สิ่งนี้เตือนข้าว่า ปลายเดือน ยังต้องส่งสวย30อีแปะให้หัวหน้า กรมหมอหลวง แม้หัวหน้าคนนี้จะเป็นคนรับเงิน แต่ไม่ทำงาน แต่เงินซื้อชีวิตนี้ก็ต้องจ่าย ข้าสวมเสื้อผ้าที่ นางเตรียมให้พร้อมกับขนม แล้วรีบกลับวัง บนถนนที่เงียบสงัดยามดึก ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงร้องคุ้นเคยจากไกลๆเป็นหมอหลวงเซียข้ากระโดดขึ้นไปบนหลังคา แต่ก็ถูกยามตรวจพบอย่างรวดเร็ว อาวุธลับ3ดอกพุ่งแหวกอากาศมา ข้าหลบได้อย่างหวุดหวิด ข้าเห็นเพียงชายชุดดำยืนอยู่บนหลังคา กำลังมองข้าอย่างตกตะลึง ข้าใช้ท่าร่างเมคาเซียนทันที ระยะทางหลายสิบจั้นข้าก็ไปถึงในพริบตา ต่อยไปที่หัวของเขาหนึ่งหมัด เสียงดังสนั่น ชายชุดดำถูกซัดลงพื้นสลบไป จากนั้นข้าก็กระโดดเข้าไปในลานบ้าน ทันทีที่ลงพื้นก็มีคมดาบพุ่งตรงเข้ามา ในยามคับขัน ข้าใช้หมัดมังกรพยัคฆ์รับมือ ท่ามกลางเสียงคำรามของพยัคฆ์คมดาบก็สลายไป จากนั้นข้าก็เตะประตูห้องพัง ภาพที่น่าเวทนาตรงหน้าทำให้หัวใจข้าสั่นสะท้าน เพียงเห็นครอบครัว13คนของหมอหลวง เซวีเสียชีวิตทั้งหมด แม้แต่หลานสาว ที่ดื้อรั้นของเขาก็ล้มลงในกองเลือด หมอหลวงเซียถูกดาบเล่มหนึ่งตรึงไว้กับผนัง ร้องอย่างอ่อนแรงว่ารีบหนีไป เป็นฝีมือของหัวหน้า เขาพบตัวตนของพวกเรา ที่ฆ่าหมอหลวงจางกับหมอหลวงหวัง ข้างๆเขามีชายในชุดคลุมสีดำ เห็นข้าก็ยิ้มอย่างชั่วร้าย มาได้จังหวะพอดี จะได้ไม่ต้องไปตามหา ข้าวางถุงลงแล้วพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าคือหลี่อวีเหลียง ไม่คิดว่าเจ้าจะรู้จักข้าฉลาดกว่าพ่อ โง่ของเจ้าเยอะ เขาพูดจบก็ชักดาบยาวออกมา ควักเครื่องในของหมอหลวงเซวีออกมา ภาพนี้ทำให้ข้าโกรธจนเลือดขึ้นหน้า ใช้เสียงคำรามสิงโตเหอตรงคำรามลั่น หลี่อวีเหลียงไม่ฆ่าล้างโคตรเจ้า ข้าไม่ยอม เสียงคำรามนี้ทำให้บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน หลี่อวีเหลียงรีบป้องกัน แต่ก็ยังถูกซัดกระเด็นออกไป วินาทีต่อมาเขาก็พยายามลุกขึ้น ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึง เจ้าไม่ใช่คนไร้ค่าที่ไม่มีวรยุทธ์หรอกหรือ แต่ยังไม่ทันให้เขาได้คิดมาก ข้าก็ไปอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว หมัดมังกรพยัคฆ์ ที่เปี่ยมด้วยพลังของกายาเทพสุริยันบริสุทธิ์ ซัดออกไปโดยตรง ซัดจนหน้าอกเขายุบ ซี่โครงหัก เครื่องในแหลกเหลวปนเลือดกระเด็นออกมา ข้าเดินไปยืนมองเขาจากเบื้องบน แล้วพูดว่าข้าหมอหลวงเซียกับข้าเพื่ออะไร นอกจากหัวหน้ากรมหมอหลวงแล้วยังมีใครบงการอีก หลี่อวีเหลียงก็กลัว แล้วไอสองครั้งแล้วพูดช้าๆว่า หัวหน้าหลิวซีให้เงินค่า10,000อีแปะ ให้ข้าฆ่าหมอหลวงเซีย เรื่องการตายของเจ้ากับหมอหลวงจาง ไม่เกี่ยวกับข้า หลักๆคือเจ้าสองคนอาจเป็นคนของฮองเฮา และตอนนี้คนที่สร้างเรื่องอื้อฉาวที่สุดกับฮองเฮา ก็คือพระสนมเหลียน พูดจาเหลวไหล นอกจากพระสนมเหลียนแล้วยังมีใครอีก พูดจบข้าก็เหยียบไปที่หน้าอกของเขาโดยตรง เจ็บจนหลี่อวีเหลียงร้องไห้โหยหวน รีบเปิดปากพูดว่าข้าพูดเป็นคำสั่งของท่านเสนาบดีกรมคลัง ส่วนเหตุผลข้าไม่รู้ เสนาบดีกรมคลังเป็นขุนนางขั้น3แล้ว ทำไมถึงอยากฆ่าพวกเรา หรือว่ามีการติดต่อลับๆอะไรกับหัวหน้าหรือว่าหมอหลวงเซียพบอะไรเข้า เลยถูกฆ่า ปิดปาก ท่านปล่อยข้าไปได้ไหม หลี่อวีเหลียงถามอย่างสันเทาแต่พอเขาพูดจบ ข้าก็ฟันหัวเขาขาดทันที พ่อในที่สุดก็ล้างแค้นให้พ่อได้แล้ว จากนั้นข้าก็รีบกลับไปที่ซากปรักหักพัง เขี่ยกำแพงที่พังทลายออกแล้วดึงหมอหลวงเซวีออกมา เห็นข้ากลับมา ใบหน้าของหมอหลวงเซียก็แดงก่ำ เหมือนจะเป็นแสงสุดท้ายของชีวิต นางบอกข้าว่าการตายของบิดาข้าเกี่ยวข้องกับผู้มีตำแหน่ง และอำนาจสูงส่งมากมาย เสนาบดีกรมคลังเป็นเพียงหนึ่งในนั้น ก่อนตาย ข้ายังอยากถามเรื่องพระสนมเหลียนให้ชัดเจน แต่ข้ายังคงเงียบแล้วพูดกับเขาว่า พระสนมเหลียนยังคงสบายดี หมอหลวงเซียได้ยินดังนั้นในตาก็แวววาวเข้าใจ ใช้แรงเฮือกสุดท้ายพึมพำว่าดี พระสนมเหลียนดี นอกจากพระสนมเหลียนแล้วเจ้าควรจะไปดูพระสนมหลิวด้วย ได้ยินดังนั้นข้าก็สงสัยมาก แต่พอข้ากำลังจะถามว่าพระสนมหลิวคือใครเขาก็สิ้นใจแล้ว รอบข้าไม่มีใครสนใจที่นี่ ข้าก็ไม่สนใจ เรื่องเก็บศพของเซวี หมอหลวง กระพริบตาไม่กี่ครั้ง ก็ออกจากที่เกิดเหตุ ไม่นานก็มีชายชุดดำหลายคนปีนข้ามหลังคามา เห็นศพของลีหวีเหลียง ก็ล้วนมีสีหน้าประหลาดใจ พวกเขาสำรวจที่เกิดเหตุสักพัก แล้วสรุป ว่าการตายของหมอหลวงเซียเป็นฝีมือของสายลับศัตรู สังหาร จากนั้นก็นำศพของหลีหวีเหลียงไปด้วย ส่วนข้าอีกด้านหนึ่งเพิ่งกลับถึงหอพักกรมหมอหลวง ระบบก็ปรากฏตัวเลือกขึ้นมาอีก หนึ่งคือข้า หลิวซีจะได้รับเกราะอ่อนไหมทองงู หมายเหตุหลิวซีเป็นหัวหน้ากรมหมอหลวง ข้าเขาอาจจะถูกจับกุมและตัดสินโทษ สองคือคุกเข่าให้หลิวซีจะได้รับไข่มุกวิญญาณวารี หมายเหตุหากพลั้งมือฆ่า คนนี้อาจจะสูญเสียจิตวิญญาณ ค่อยๆกลายเป็นคนไม่เป็นคนผีไม่เป็นผี มองดูสองตัวเลือกข้างบน ข้ารู้ดีแก่ใจ ว่าหลิวซีคนนี้ต้องกำจัด แต่ก็ยังต้องยืมมือพระสนมเหลียน เช้าวันรุ่งขึ้นข้าตื่นแต่เช้า ไปที่ห้องปรุงยาทางตะวันออกของกรมหมอหลวง รอบข้างมีเพื่อนร่วมงานหลายคนยืนอยู่ ด้านซ้ายคือหมอหลวงจูอายุ50กว่า ด้านขวาที่นั่งของหมอหลวงจางว่างเปล่า ทุกคนขอบตาดำคล้ำตั้งใจบดยา ไม่นานหัวหน้าหลิวซีก็กลับมาจากการเข้าเฝ้า ด้านหลัง ยังมีขันทีสะพลอหลายคนตามมา ในนั้นมีคนหนึ่งชื่อหมอหลวงเจีย จงใจมาหาเรื่องข้า บอกว่าข้าบดยาผิดวิธี ข้ารู้ว่าเขาจงใจหาเรื่อง รู้ว่าข้ามีความสัมพันธ์กับพระสนมเหลียนและฮองเฮา อยากจะยั่วโมโหให้ข้าทำผิดแล้วถูกไล่ออก อย่างไรก็ตามขณะที่ข้ากับเขากำลังทะเลาะกันอย่างดุเดือด หัวหน้าหลิวซีก็เอ่ยเตือนขึ้นมา มู่เกอ กรมหมอหลวงของเรามีการสอบทุกปี อีก10 วันจะเริ่มแล้ว ถ้าวิชาแพทย์ของเจ้าไม่ผ่าน ก็จะถูกไล่ออกนะ รู้ไหมพูดจบ เขาก็ขยิบตาส่งสัญญาณให้คนข้างหลัง หมอหลวงอีกคนก็ เดินเข้ามาสองมือประคองกล่องใบหนึ่งมาตรงหน้าข้า แต่ข้าเข้าใจว่าถึงเวลาเก็บเงินแล้ว ขบฟันแม้จะไม่เต็มใจ แต่ก็ยังโยนเงิน30 อีแปะเข้าไป จากนั้นข้าก็ยังคงทำงานที่กรมหมอหลวงจนถึงบ่าย ในที่สุดก็รอพระสนมเหลียนเรียกเข้าเฝ้า สมใจข้าไม่ใช่เพราะร่างกายของนาง แต่ต้องการยืมมือนางเพื่อกำจัดหลิวซี ฉวยโอกาสที่สายตาของนางเป็นประกายดุจใยไหม ข้าก็เปิดปากพูดโดยตรงว่าเหลียนเยเว่ข้าอยากฆ่าคน หลิวซีหลิวซี เหลียนเยเว่ในตอนนี้อย่าว่าแต่ฆ่าคนเลย เกรงว่าข้าจะขออะไรนางก็คงจะยอม ไม่มีปัญหา แค่หลิวซีคนเดียว น้องรักอยากฆ่าเขาเขาก็สมควรตาย พูดจบนางก็เข้ามาจูบกล้วยข้าอย่างดูดดื่ม ปีนขึ้นมาขย่ม99ท่า2 ชั่วโมงต่อมา ข้าหน้าตาสดใสยืนอยู่ในห้อง เหลียนเยเว่นั่งอยู่บนเก้าอี้เปิดปากพูดว่าน้องรัก อีก10 วันกรมหมอหลวงจะมีการสอบ เจ้าพยายามทำคะแนนให้ดี ถึงตอนนั้นข้าหลิวซี ข้าจะให้ฝ่าบาทแต่งตั้งเจ้าเป็นหัวหน้า ได้ยินดังนั้นแม้ในใจจะหวั่นไหว แต่ก็ยังรู้สึกว่าเสี่ยงไปหน่อย เหลียนเยเว่ ข้าเป็นคนที่มีประสบการณ์น้อยที่สุดคนอื่นอาจจะ ไม่ยอมรับ อีกอย่างเจ้าไปขอฝ่าบาท ก็เท่ากับให้พระองค์ได้เปรียบไม่ใช่หรือ เหลียนเห็นข้าดูเหมือนไม่เต็มใจ กลับดีใจมาก ข้าจะให้พระองค์ได้เปรียบได้อย่างไร น้องรัก เจ้าหึงอยู่ใช่ไหม ในวินาทีต่อมา หน้าตาข้าก็ปรากฏหน้าต่างระบบขึ้นมา ความสัมพันธ์ระหว่างเหลียนเยเว่กับเจ้า ถึงขั้นรักเดียวใจเดียวแล้ว ปลดล็อกฟังก์ชัน 20% สามารถดูข้อมูลของนางได้ ได้ยินดังนั้นข้าก็มองไปที่นางทันที เพียงเห็นบนหัวของพระสนมเหลียน ปรากฏแถวข้อมูลลักษณะเฉพาะขึ้นมา ชื่อเหลียนเยเว่ระดับพลังสี่ขั้ว ความสัมพันธ์รักเดียวใจเดียว ความคืบหน้า 20% เห็นระดับพลังของนาง ข้าก็ตกใจทันที ถึงขั้นสี่ขั้วแล้ว สูงกว่าระดับแท่นวิญญาณหนึ่งขั้น แม้แต่พันครัวเรือนของกรมปราบมารก็ไม่เท่าไหร่ ขณะที่ข้ากำลังตกตะลึง รองแม่ทัพเหลียนเยหวูข้ามองจ้อง จนหน้าแดงก่ำ เจ้าไม่พูดอะไร มองข้าทำไมข้าถือโอกาสเปิดปากพูด เจ้าสวยมาก ชมข้าทำไม เขินจะตายอยู่แล้วเหลียนเยเว่พูดจบก็มองออกไปข้างนอก อยากจะปิดประตู แต่ก็กังวลว่ามืดแล้วฝ่าบาทจะเสด็จกลับ ข้ารู้ว่าข้าควรจะไปแล้ว ถ้าไม่ไป เหลียนเยเว่ต้องรั้งข้าไว้แน่ เมื่อข้าออกจากตำหนักชิงหลวน ข้ากำลังเดินอยู่บนถนนเล็กๆในวังหลัง พอเดินผ่านสนาม ก็เจอขบวนคนขันที10คนหามเกี้ยว นางกำนัล10คนหน้าตางดงามตามหลัง ภาพนี้ดูไม่ธรรมดาเลย ไหนเกี้ยว ทันใดนั้นก็มีเสียงของเด็กสาวดังออกมา เจ้าคือมู่เกอหรือ ข้ารีบประสานมือคำนับว่าข้าน้อยเอง ไม่ทราบว่าท่านมีธุระอะไร บังอาจพระสนมหลิวก็ไม่รู้จัก ยังไม่คุกเข่าอีก นางกำนัลข้างๆตวาดเสียงดัง ยุนเอ๋ยอย่าเสียมารยาท พระสนมาหลิวในเกี้ยวรีบห้าม มู่เกอได้ยินว่าเจ้ามีวิชาแพทย์ล้ำเลิศ เรื่องพระสนมเหลียนตั้งครรภ์ก็เป็นเจ้าที่ยืนยัน ช่วยดูอาการให้ข้าหน่อยได้ไหม ได้ยินดังนั้นในใจข้าก็ลังเลเล็กน้อย กลัวว่าจะเข้าถ้ำเสือ แต่ตอนนี้ฝีมือต่ำต้อย ก็ไม่กล้าขัดขืน โชคดีที่ตอนนี้ระบบปรากฏขึ้นมา ตัวเลือกหนึ่งคือช่วยพระสนมาหลิวตรวจอาการ จะได้รับไข่มุกหินแดงนกยูง หมายเหตุพระสนหลิวใจคอโหดเหี้ยม แต่เป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาท ตั้งแต่พระสนมเหลียนมาก็ถูกทอดทิ้ง ครั้งนี้ช่วยนางตรวจอาการ จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด 2คือปฏิเสธช่วยพระสนมาหลิวตรวจอาการ จะได้รับสร้อยคระบำป่า หมายเหตุจะถูกพระสนมาหลิวถือเป็นศัตรู เร็วที่สุดคืนนี้จะถูกล่อสังหาร อัตราการรอดชีวิต 5% โหดร้ายขนาดนี้เลยหรือ แค่ปฏิเสธตรวจอาการก็อยากจะฆ่าข้าแล้ว ไม่มีทางเลือกอื่น ข้าได้แต่ตอบตกลงอย่างนอบน้อม พระสนมาหลิวเห็นข้าตกลงก็ยิ้มเบาๆดีใจมาก ส่วนเรื่องพระสนมเหลียนตั้งครรภ์ นางไม่เชื่อ 100% ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ข่าวที่ข้าถูกพาตัวไปอย่างรวดเร็ว ก็ไปถึงหูพระสนมเหลียน พระสนมเหลียนลุกพรวดขึ้นสายตาคมกริบมองเสี่ยวหง อะไรนะเขาถูกพระสนมลิวพาตัวไปแล้วหรือ เสี่ยวหงก้มหน้าตอบ พระสนมาหลิวมีผู้มีฝีมือมากมาย หม่อมฉันจึงไม่สะดวกสืบข่าว พระสนมเหลียนเดินไปมาในห้อง นางไม่อยากให้ข้าเป็นอะไรไป เสี่ยวหง ไปแจ้งเยเว่อิงให้ตามดูพระสนมาหลิว หากพบนางต้องการทำร้ายมู่เกอ ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องช่วยคนออกมาให้ได้ เสี่ยวหงตกตะลึงเล็กน้อย ไม่คิดว่าพระสนมเหลียนจะให้ความสำคัญขนาดนี้ เยเว่อิงเป็นไพ่ตายของนางเลยนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งในตำหนักเทียนหู พระสนมาหลิวสั่งนางกำนันว่า พวกเจ้าถอยไป นางกับหมอหลวงมู่มีเรื่องส่วนตัวต้องคุยกัน หลังจากเข้าประตู นางก็เอนกายนั่งบนเก้าอี้ยาว ขาเรียวยาวดึงดูดสายตาอย่างยิ่งมู่เกอ ระยะนี้ข้าปวดท้องเล็กน้อย เจ้าช่วยดูให้หน่อย ข้าอยากรู้ว่าตั้งครรภ์หรือไม่ ได้ยินดังนั้นในใจข้าก็เต้นไม่เป็นสัม จะไม่ใช้มุกเดิมอีกแล้วใช่ไหม พระสนมหม่อมฉันขออภัย พูดจบข้าก็เดินเข้าไป จับชีพจรให้พระสนมาหลิวอย่างระมัดระวัง พระสนมาหลิวเอนกายพิงเก้าอี้ สายตาแฝงรอยยิ้มซ่อนเร้น ถามข้าว่าปวดท้องหรือตั้งครรภ์ ถูกสายตาเช่นนั้นจ้องมอง ข้ารู้สึกไม่สบายตัวไปทั้งตัว ขณะที่ข้าไม่รู้จะตอบอย่างไร โชคดีที่ระบบปรากฏตัวเลือกขึ้นมาหนึ่งคือตอบว่าตั้งครรภ์ จะได้รับไข่มุกหินแดงนกยูง หมายเหตุพระสนมหลิวอาจจะแค่ลองใจหนึ่งคือจะพาดพิงถึงพระสนมเหลียนสองคือปฏิเสธว่าตั้งครรภ์จะได้รับร้อยวิถีแพทย์อี้หลี หมายเหตุหากตอบไม่ดี จะทำให้นางสงสัยและไม่พอใจ แต่สองตัวเลือกก็ไม่ดีทั้งคู่ แต่ตัวเลือกแรกเห็น ได้ชัดว่ารุนแรงกว่าข้าจึงพูดอย่างระมัดระวังว่า พระสนมร่างกายยังแข็งแรงดี ตอนนี้ยังไม่ตั้งครรภ์ พระสนมาหลิวได้ยินดังนั้นก็ไม่โกรธ กลับยิ้มแล้วพูดว่า ฝ่าบาทไม่ได้เสด็จมาหาข้า8 ปีแล้ว ถ้าเจ้าบอกว่าข้าตั้งครรภ์ เกรงว่าจะถูกกล่าวหาว่าใส่ร้าย ตอนนี้ในใจข้าก็โล่งใจ รีบประสานมือว่าพระสนมงดามเพียงนี้ ฝ่าบาทคงจะแค่ทรงงานยุ่ง หากได้ทอดพระเนตรท่านสักครั้ง บางทีพระสนมหลิวก็ลุกขึ้นนั่งอย่างไม่พอใจ ในวังหลังมีสนมมากมายความงามของข้าจะไปสู้อะไรได้ ฝ่าบาทตอนนี้ร่างกายไม่แข็งแรง แต่ก็ยังทำให้พระสนมเหลียนตั้งครรภ์ได้ ข้าจะมีความสามารถอะไรกัน ข้าก้มหน้าไม่กล้าตอบ วังหลังนี่มันเต็มไปด้วยกับดักจริงๆแค่พลาดนิดเดียวก็พังพินาศได้ แต่พระสนมหลิวก็พูดต่อว่ามู่เกอ จริงๆแล้วสนมในวังหลัง เราทุกคนรู้ปัญหาสุขภาพของฝ่าบาท พระองค์ไม่สามารถมีลูกได้ เพราะเราทุกคนเคยได้ยินมา หัวข้ายิ่งก้มต่ำลง ล้อเล่นอะไรกัน ทุกคนรู้ว่า ฝ่าบาทไม่สามารถมีลูกได้ ข้าก็เท่ากับถูกเอาไปย่างบนกองไฟไม่ใช่หรือแต่ เรื่องนี้ตราบใดที่ฝ่าบาทไม่พูด ก็ไม่มีใครกล้าพูด แน่นอนว่าสายตาของพระสนมหลิวแวววาวอิจฉา พูดต่อว่า เจ้ารู้ไหมว่าหลังจากพระสนมเหลียนตั้งครรภ์ได้รับผลประโยชน์มากมายแค่ไหน แค่เรื่องตั้งครรภ์อย่างเดียว นางก็ได้รับหินวิญญาณ 3,000 ก้อน สิทธิ์ในการฝึกตนที่หอคอยเฉียนคุณ และสมพันปีหนึ่งหัว ข้าฟังแล้วตกใจ สมพันปีสามารถเพิ่มอายุไขได้55 ปี หินวิญญาณ 3,000 ก็มีค่า 300,000 อีแปะ อีกอย่างฝึกตนด้วยหินวิญญาณ สามารถเพิ่มความเร็วได้5 เท่า บวกกับหอคอยเฉียนคุณ ระดับพลังของพระสนมเหลียนต้องก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดแน่นอน ไม่น่าแปลกใจที่พระสนมหลิวจะโดดเดี่ยวขนาดนี้ ผลประโยชน์ขนาดนี้ใครจะไม่อิจฉาล่ะ พระสนมหลิวยิ่งพูดก็ยิ่งตื่นเต้น ที่สำคัญที่สุดคือ ตำแหน่งของตระกูลที่เกี่ยวข้องกับนาง ก็มั่นคงขึ้นในราชสำนัก แม้แต่ขุนนางชั้นสูงหลายคน ก็มาหาพวกเขาเพื่อร่วมมือ พูดถึงตรงนี้นางก็เปลี่ยนน้ำเสียงว่ามู่เกอ ต้นเหตุของเรื่องนี้อยู่ที่เจ้า บางเรื่องข้าอาจจะไม่บังคับเจ้า แต่ต้องให้เจ้าช่วยหน่อยมานี่คุกเข่าลง แม้จะไม่เต็มใจ แต่ในวังการคุกเข่าเป็นเรื่องปกติเกินไป ทันทีที่ข้าคุกเข่าลง นางก็ยกขาขึ้นมาวางบนไหล่ข้า แล้วเตะอย่างแรง มู่เกอเจ้ากล้ามาก ข้าหงายหลังไปทันทีรีบพูดว่า พระสนมข้าน้อยไม่รู้ว่าทำผิดอะไร เจ้ากล้าโกหกพระสนมเหลียน ว่าตั้งครรภ์ไม่ใช่หรือ แต่พระสนมเหลียนตั้งครรภ์จริงๆพูดจบข้าก็แอบคิดว่ามันผิดตรงไหน เห็นข้าไม่พูดอะไร พระสนมหลิวก็หัวเราะเยาะขึ้นมาทันที พระสนมเหลียนจะตั้งครรภ์จริงหรือไม่ข้าไม่สนใจ ข้าก็อยากตั้งครรภ์ ระยะนี้ข้าจะหาวิธีให้ฝ่าบาททบำกับข้า ถึงตอนนั้นถ้าฝ่าบาทไม่ได้ เจ้าต้องเป็นพยานให้ข้า ไม่อย่างนั้นก็แค่ปลาตายแห้ง ท้องนี่หลอกคนไม่ได้แล้วนะ พูดจบข้าก็แอบหัวเราะขมขื่น ข้าคงจะไม่ต้องไปมี อะไรกับพระสนมหลิวอีกแล้วใช่ไหม โชคดีที่พระสนมหลิวมีแผนสำรองข้ามียาชนิดหนึ่ง สามารถทำให้ท้องข้าดูเหมือนตั้งครรภ์ได้ เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวล ได้ยินดังนั้นข้าก็แอบถอนหายใจโล่งงอก แต่ทูลพระสนม ทำไมถึงมาหาข้าล่ะ เจ้าช่วยพระสนมเหลียนได้ ทำไมจะช่วยข้าไม่ได้ พระสนมหลิวพูดจบก็ยกมือขึ้น ส่งสัญญาณให้เจ้าถอยไปได้ ข้ามีธุระจะหาเจ้า ออกจากตำหนักเทียนหูแล้วข้าถึงได้ถอนหายใจโล่งงอก ในที่สุดก็สามารถกลับกรมหมอหลวงได้อย่างสบายใจ ใครจะรู้ว่าข้าเพิ่งกลับมาไม่นาน ประตูห้องก็ถูกเคาะมู่เกอ